สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม อันนี้นะครับรูปภาพที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผมก็คือเป็นวงจรที่ผมพาเพื่อนเคยต่อในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไอ้ที่ใช้ตัวโฟลว์สวิตช์นะครับมาตรวจจับน้ำในระบบท่อนะครับผมถ้าน้ำขาดก็คือถ้าไม่มีน้ำนะครับ ถ้าการสูบน้ำขึ้นนะครับผมถ้าไม่มีน้ำในระบบนะครับผม ก็จะ ทำงานได้แป๊บหนึ่งตามเวลาที่เราตั้งตัว timer relay ไว้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีน้ำมา ต่อวงจรนะครับตัวโฟลว์สวิตช์ก็จะไม่ ทำให้แมกเนติกทำงานต่อนะครับผมก็จะตัดการทำงานไปเลย แต่ว่าในวงจรนี้นะครับผมเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับก็คือ เราเอาไฟนะครับผม ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับมาป้อนเข้าตัว ลูกลอยไฟฟ้า แล้วก็ตัวโฟลว์สวิตช์นะครับผม อุปกรณ์ ทั้งสองตัวนี้ก็คือจะต้อง อ่านี่นะครับตัวใบพายบางครั้งก็คือจะเป็น body ที่เป็นเป็นเหล็กนะครับผมก็คือจะแช่อยู่ใน อยู่ในน้ำก็คือจะอยู่ในท่อนะครับผมอยู่ในเส้นท่อนะครับผม ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับผมก็เหมือนลูกลอยนะครับถ้าใช้นานไปนานๆนะครับผม การเสื่อมสภาพนะครับผมเป็นพลาสติกอย่างนี้ครับก็เสื่อมสภาพเพราะแช่อยู่ในน้ำตลอดนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเสื่อมสภาพได้ในลักษณะนี้ก็ ในการแก้ไขบางครั้งก็อาจจะทำอันตรายให้เกิดอันตรายกับเราได้นะครับผมดังนั้นนะครับ เราก็จะมาเพิ่มนะครับผมถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มความปลอดภัยของเรานะครับผม เราก็ต้องแปลง นะครับจากไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผมมาใช้ไฟ ยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับผมที่เราจะมาควบคุมลูกลอยกับตัวโฟลว์สวิตช์นะครับสองตัวนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับต่อวงจร เพิ่มนะครับผม เราก็จะเพิ่มตัวรีเลย์เข้ามานะครับผมแล้วก็มาตัดต่อวงจรให้ลูกลอยไฟฟ้ากับตัวโฟลว์สวิตช์เป็น ยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับผมเดี๋ยวเรามาชม ภาพต่อไปนะครับผม นะครับภาพที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผมก็คืออุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะ เราจะต่อนะครับผมต่อใช้งานนะครับผม ผมขยับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมตัวที่หนึ่งก็คือตัว main breaker หนึ่งเฟสสองสายนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น selector switch นะครับแล้วก็จะมีหม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลง ที่ เป็นหม้อแปลงสองร้อยยี่สิบนะครับแปลงเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับตัวนี้ อ่าเราก็จะมีลูกลอยไฟฟ้านะครับผม อ่าเราก็จะมีตัวรีเลย์นะครับผมตัวรีเลย์แล้วก็ timer relay นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็คือ timer relay แล้วก็ แมกเนติกคอนแท็คเตอร์ พ่วงด้วย overload นะครับผมอันนี้ก็คือมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็โฟลว์สวิตช์ปกตินะครับผมแล้วก็รีเลย์ อ่ารีเลย์ก็คือเป็นคอยยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับสองตัวนี้นะครับ อ่าก็คือ แบบเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็คือวงจรของตัวรีเลย์ของทั้งสองชุดนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ pilot lamp สีแดงนะครับผม แสดงสถานะเกิด overload นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันเลยนะครับผมไม่ให้เสียเวลานะครับอาจจะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่าเส้นไฟผมก็จะใช้เป็น อ่าสีน้ำตาลนะครับผมอ่าเมนไฟของเราก็จะเข้ามานะครับเมนไฟบ้านของเรานะครับผม อ่าก็เข้ามาที่ตัวเมนเบรกเกอร์ปกตินะครับผม อ่าแล้วก็ขาออกจากเมนเบรกเกอร์เราก็มาต่อเข้า selector switch อันนี้ผมเอาเป็น selector switch แบบสองทางแล้วกันนะครับผมถ้าสองอ่าสองจังหวะนะครับสองจังหวะแล้วก็ใช้อ่าคู่ เอ็น โอ ออกไปใช้งานคู่ล่างนะครับผม อ่าผมก็จะต่อ ขาออกจากเมนเบรกเกอร์นะครับมาเข้า selector switch เลยนะครับผม อ่าเราอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผม เพราะอาจจะใช้เวลานานนะครับ มาเข้า selector switch หนึ่งด้านนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งด้านเราก็จะต่อเข้าตัวหม้อแปลงนะครับผม ฝั่งสองร้อยยี่สิบนะครับผม ฝั่งสองร้อยยี่สิบ ผมก็ต่อเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับผมสายหม้อแปลงเราก็สามารถสลับกันได้นะครับผมเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับผมก็สามารถสลับกันได้ แต่ว่าเราเอาเข้าฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเราก็ขาออก เส้นไฟก็ต้องออกทางด้านซ้ายก็คือเป็นยี่สิบสี่โวลต์แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นยี่สิบสี่โวลต์แล้ว ตัวนี้เราก็จะมาต่อเข้า สาย common ของลูกลอยไฟฟ้านะครับผมเส้นที่ออกมานะครับ เราก็ต่อออกมาเลยนะครับยังเป็นเส้นไฟอยู่เลยนะครับผม ก็ต่อเข้าเส้นสีดำของลูกลอยไฟฟ้าที่เป็นเส้น common นะครับผม นะครับ แล้วก็ ต่อออกจากลูกลอยไฟฟ้านะครับผม ลูกลอยไฟฟ้านะครับตัวรีเลย์ตัวนี้ก็คือวงจรของเขานะครับผมที่เป็นชุดคอยก็คือหมายเลขสิบสามกับหมายเลขสิบสี่นะครับที่เราจะต้องป้อนไฟเข้านะครับ นะครับแล้วก็ ชุด contact ที่เอาออกไปใช้งานได้ก็คือสองชุดนะครับผมก็ชุดที่หนึ่งก็คือชุดหมายเลขเก้าที่เป็น common นะครับแล้วก็ที่พ่วงถึงกันอยู่แล้วที่เป็นหน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็คือหมายเลขหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือ เอ็น ซี หมายเลขห้ากับหมายเลขเก้าก็คือเป็น เอ็น โอ นะครับตัวนี้ก็คือเป็น เอ็น โอ หมายเลขห้านะครับผม ชุดที่สอง common ก็คือหมายเลขสิบสอง เอ็น โอ ก็คือหมายเลขแปด เอ็น ซี ก็คือหมายเลขสี่นะครับผมอันนี้ก็คือ เอ็น ซี แต่ถ้าเป็นรีเลย์นะครับผมทั้งสองตัว หน้าสัมผัสที่เราจะออกไปใช้งานก็คือต้องเป็นหน้าสัมผัส เอ็น โอ นะครับผม เพราะว่าถ้าเราป้อนไฟเข้านะครับผมก็คือจะเด้งเข้ามาที่หน้าสัมผัส เอ็น โอ เลยนะครับผม นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะป้อนไฟเข้าชุดไหนเราจะเอาออกไปใช้งานในชุดไหนนะครับผม ดังนั้นนะครับเส้นไฟนะครับผม ที่ออกจากเส้นสีฟ้านะครับผมก็จะต่อเข้าที่หมายเลขสิบสี่นะครับ อันนี้ก็สลับกันได้นะครับเพราะว่าเป็นคอยยี่สิบสี่โวลต์ เอ ซี นะครับผมชุดคอยอย่างนี้ครับ เราจะเอาไฟเข้าหมายเลขสิบสามก็ได้เอา neutral เข้าหมายเลขสิบสี่ก็ได้ หรือไฟเข้าหมายเลขสิบสี่ neutral เข้าหมายเลขสิบสามอย่างนี้นะครับ ผมก็เอาต่อเส้นไฟออกจากตัว ลูกลอยไฟฟ้านะครับผม ก็มาเข้าที่ หมายเลขสิบสี่นะครับผม ชุดคอยนะครับของตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ผมก็จะเพิ่ม neutral เลยแล้วกันนะครับผมเส้นสาย neutral ก่อนนะครับ neutral ก็มาจากตัวเมนบ้านของเรานะครับผม จากเมนบ้านเข้าที่เมนเบรกเกอร์นะครับผม แล้วก็ขาออก แล้วก็มาต่อเข้าที่ตัว หม้อแปลงเลยนะครับผมขาออกจากเมนเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปที่ หม้อแปลงเลยนะครับผม ก็เข้าอีกหนึ่งด้านนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือสองร้อยยี่สิบนะครับผม แล้วก็ขาออกก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่โวลต์ เป็น neutral นะครับผมขาออก แล้วก็มาป้อนเข้า ที่หมายเลขสิบสามของรีเลย์ตัวนี้นะครับผม เพื่อให้ รีเลย์ทำงานได้นะครับผม แล้วก็มาป้อนเข้าที่หมายเลขสิบสามนะครับผม เส้นลายเข้าที่สิบสี่ neutral เข้าที่สิบสามนะครับผม แล้วก็ขาออกนะครับ ขาออก ก็คือ แมกเนติกของเรานะครับผมเป็นแมกเนติกที่เป็นคอยสองร้อยยี่สิบนะครับ เป็นคอยสองร้อยยี่สิบดังนั้นนะครับผม เราป้อนไฟยี่สิบสี่โวลต์ นะครับเข้าที่ตัวรีเลย์แต่ว่าชุด contact ที่เราจะเอาออกไปใช้งานต้องเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผม เป็นไฟสองร้อยยี่สิบ นะครับดังนั้นเราก็ต้อง เอาไฟนะครับเอาเส้นไฟจากตัว selector switch นะครับขาออกนะครับผมเพิ่มเส้นไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ ต่อจากขาออกตัว selector switch นะครับ ผมเอามาทางด้านนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ มาต่อเข้า ผมก็จะต่อเข้าที่หมายเลขเก้าแล้วกันนะครับผม ชุดเอาผมจะเอาชุดนี้ออกไปใช้งานนะครับ ต่อเข้าที่หมายเลขเก้านะครับผม อ่าเราก็ป้อนไฟเข้านะครับผม เข้าที่หมายเลขเก้า อ่า common นะครับผมแล้วก็ หน้าสัมผัส เอ็น โอ ก็คือหมายเลขห้านะครับผมของชุดนี้ อ่าเราก็ต่อออกจากหมายเลขห้านะครับ อ่าต่อเส้นไฟออกจากหมายเลขห้า อ่าก็มาต่อเข้าตัว timer relay นะครับผม อ่าตัว timer relay ตัวนี้ก็คือ อ่าสาย ชุดคอยของเขาชุดคอยนะครับผมก็คือหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสองนะครับผมอ่าผมก็จะเอามาเข้าที่หมายเลขเจ็ดเลยแล้วกันนะครับที่เป็นเส้นไฟ อ่าเข้าที่หมายเลขเจ็ดนะครับผม นะครับ อ่าแล้วก็ พ่วงจากหมายเลขเจ็ดมาหมายเลขแปดนะครับผมพ่วงหนึ่งเส้นนะครับเส้นไฟ นะครับ ที่เป็นเส้นไฟนะครับผมอ่าแล้วเราก็พ่วงอ่าเส้น neutral มาก่อนนะครับผม อ่าผมก็จะเพิ่ม neutral นะครับ เพราะว่าตัว timer relay ของเราเนี่ยก็คืออ่าใช้ไฟสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับผม อ่าผมก็จะเพิ่มเส้นไฟออกมาจากตัว อ่า main breaker เลยแล้วกันนะครับผม อ่ามาอีกหนึ่งเส้นนะครับมาจากที่ตัว main breaker นะครับผมอ่าก็วิ่งเข้ามาที่ตัว timer relay เลยแล้วกันนะครับผม ลองไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไปป้อนเข้าที่ หมายเลขสองนะครับผม ชุดคอยของ timer relay ตัวนี้ก็คือหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสอง นะครับ แล้วก็หน้าสัมผัสของตัว timer relay ที่เราจะเอาออกไปใช้งานก็คือ หน้าสัมผัส เอ็น ซี นะครับผม หน้าสัมผัส เอ็น ซี หน้าสัมผัส เอ็น ซี ของตัว timer relay ก็คือในชุดก่อนนะครับผม ในชุดก่อนเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู วงจรนิดนึงนะครับผม อ่านี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ หน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็คือนี่นะครับชุดนี้ ที่เราพ่วงมาใส่หมายเลขแปดนะครับผม หน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็คือหมายเลขแปดกับหมายเลขห้าต่อถึงกันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็น เอ็น ซี หมายเลขแปดกับหมายเลขหกนะครับยังไม่ถึงกันก็เป็นหน้าสัมผัส เอ็น โอ นะครับแต่ว่าที่เราจะเอาออกไปใช้งาน เราจะมาหน่วงเวลาของ เอ็น ซี ไว้นะครับผม เราก็จะต่อออกจากหมายเลขห้านะครับผมต่อเส้นไฟ ออกจากหมายเลขห้านะครับ ผมก็เพิ่มเส้นไฟ หนึ่งเส้นนะครับผมออกจากหมายเลขห้า อันนี้ผมก็ออกจากหมายเลขห้านี่ก็คือผมก็จะเอาไปต่อเข้าตัว ชุดคอยของแมกเนติกเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเราหน่วงเวลาแป๊บแป๊บเดียวไม่นานนะครับผม ให้มอเตอร์ทำงานได้ไม่นานนะครับผม อาจจะอยู่ประมาณสักสิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีอย่างนี้นะครับผม ไม่นานนะครับ ผมก็เลยไม่ไม่เอามาผ่าน overload นะครับเอามาเข้าที่ คอยของแมกเนติกเลยแล้วกันนะครับผม ผมเอามาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ เอามาป้อนเข้าที่ เอ หนึ่ง เลยนะครับผม แล้วเราก็เพิ่มเส้นไฟนะครับ เพิ่มเส้นไฟจาก main breaker มาเข้าที่ตัว ชุด contact ของตัวแมกเนติกก่อนเลยเลยแล้วกันนะครับผมเพิ่มเส้นไฟหนึ่งเส้นนะครับ จาก เบรกเกอร์นะครับผม มาป้อนเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับผม เข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับแล้วก็เส้น neutral นะครับผม neutral ก็ออกจาก main breaker เหมือนกันนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นนะครับผม เอามาป้อนเข้า แอล สาม นะครับ แล้วก็มาป้อนเข้าที่ แอล สาม overload กับแมกเนติกก็ต่อถึงกันอยู่แล้วนะครับผม นะครับขาออกก็เราก็ต่อออกจาก ที สาม ของ overload นะครับมาเข้า มอเตอร์หนึ่งเฟสสองสายของเราได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือ neutral นะครับ แล้วก็เส้นไฟก็ต่อออกจาก ที หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ L นะครับผมถ้าเป็น มอเตอร์ซับเมอร์เราก็ต้องต่อเข้าชุดควบคุมนะครับผม นะครับที่เป็นเส้นไฟขาออกนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มตัว ตัวเส้นของตัวโฟลว์สวิตช์ตัวนี้นะครับผม โฟลว์สวิตช์เราก็ ต้องแปลงไฟ จากสองร้อยยี่สิบก็มาเป็นยี่สิบสี่โวลต์เหมือนกันนะครับผมดังนั้นเราก็ตัดต่อวงจรโดยลูกลอยไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ ต่อเส้นไฟนะครับผมออกจากตัวเส้นสีฟ้าของตัวลูกลอยไฟฟ้าอีกหนึ่งเส้นนะครับผม เพิ่มออกมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราก็เอามาจ่ายเข้าตัว โฟลว์สวิตช์เลยนะครับผมหนึ่งด้านนะครับ โฟลว์สวิตช์ก็คือเป็น หน้าสัมผัส เอ็น โอ นะครับ เป็นหน้าสัมผัส เอ็น โอ แต่ว่า timer relay ตัวนี้เราก็คือใช้ หน้าสัมผัส เอ็น ซี นะครับผม ตัวนี้ โฟลว์สวิตช์เราจะต่อเข้าหน้าสัมผัส เอ็น โอ นะครับผม แล้วก็ขาออกนะครับผม ขาออกจากตัวโฟลว์สวิตช์เราก็จะมาต่อเข้าตัวรีเลย์นะครับผมก็เหมือนชุดด้านบนนะครับ เราก็ต่อเส้นอันนี้ก็คือเส้นไฟนะครับผมแล้วก็เข้าที่หมายเลขสิบสี่นะครับผม อ่าก็เข้าที่หมายเลขสิบสี่นะครับ อ่าก็เช่นเคยนะครับผมอ่า neutral นะครับ neutral เราก็ ต่อ ออกจากตัว หม้อแปลงเลยก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็พ่วงออกจากหม้อแปลงมาอ่าพ่วงมาจากตรงนี้นะครับแล้วกันนะครับผม อ่าเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม อ่าก็เอาไปเข้าที่หมายเลขสิบสามของตัวรีเลย์ชุดนี้นะครับ อ่านี่นะครับผม อ่าเป็นชุดคอยนะครับผม แล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับผม อ่าตัว ไฟที่จะไปป้อนเข้า ให้แมกเนติกทำงานก็ต้องเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผม อ่าเราก็ต้อง อ่าเพิ่มเส้นไฟนะครับผม อ่าก็เพิ่มอีกหนึ่งเส้นออกมาจากตัว selector switch ขาออกนะครับผม อ่าเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่าออกมาอีกหนึ่งเส้นเลยนะครับผม อ่าก็มา เข้าที่ตัว common นะครับผมเข้าที่หมายเลขเก้าเหมือนชุดด้านบนเลยนะครับผม แบบเดียวเดียวกันเลยนะครับ ผมเอามาทางด้านนี้เลยแล้วกันนะครับผม เราก็มาเข้าที่หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้า แล้วก็ ออกจากหมายเลขห้านะครับผมนี่นะครับออกจากหมายเลขห้าแล้วก็ออกจากหมายเลขห้าเลยนะครับผม อันนี้เราออกจากหมายเลขห้าเราจะมา เข้า overload นะครับผม ของ แมกเนติกคอนแท็คเตอร์ นะครับผมเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ เราก็เอาไปต่อเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้าของ overload นะครับผม อ่าก็เข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ อ่าแล้วก็ขาออกนะครับผมออกจากหมายเลขเก้าสิบหกนะครับผม อ่าออกจากหมายเลขเก้าสิบหก อ่าแล้วก็มาต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับผม ต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง ของ แมกเนติกคอนแท็คเตอร์ นะครับผม เราก็ต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ อ่านี่นะครับผม อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม อ่าแล้วเราก็จะต่อเข้า pilot lamp ด้วยนะครับเพื่อโชว์สถานะเมื่อเกิด overload นะครับผม เกิด overload นะครับ อ่าเราก็จะพ่วงเส้นไฟหนึ่งเส้นนะครับผมจากหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ จากหมายเลขเก้าสิบห้ามาหมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับผม อ่านี่นะครับเพิ่มเส้นไฟหนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็ต่อเส้นไฟออกจากหมายเลขเก้าสิบแปด อ่าก็มาป้อนเข้าที่ pilot lamp ได้เลยนะครับหนึ่งด้านนะครับผมข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับผมแล้วอีกหนึ่งเส้นก็เป็นเส้น ไฟนะครับผม อ่าเป็นเส้นไฟเราก็ต้องเอาไฟ ที่เป็นเส้น neutral นะครับ อีกหนึ่งเส้นก็เป็นเส้น neutral นะครับผมเราก็เอา neutral จากตัว อ่าผมจะเอาออกจาก แอล สาม นะครับผม แอล สาม แล้วกันเลยนะครับ ออกจาก แอล สาม นะครับ เอามาจ่ายเข้าตัว pilot lamp อีกหนึ่งด้านนะครับผมเพื่อให้ครบวงจรนะครับ อ่านี้นะครับผม อ่าก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม อันนี้นะครับการวายสายก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมอ่าผมก็เลยไม่ได้ วายสายให้เพื่อนๆดู ในการต่อวงจรเข้ากับชุดที่เป็นอุปกรณ์จริงนะครับผม ก็เลยทำเป็น รูปภาพดีกว่านะครับผมรูปภาพถ้าเพื่อนๆก็คือตามผมไปทีละเส้นนะครับผมตามไปทีละเส้นก็จะเข้าใจง่ายมากกว่านะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมก็คือจากวงจรเดิมที่เราใช้ไฟนะครับที่มาควบคุมลูกลอยนะครับแล้วก็โฟลว์สวิตช์ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับเราก็แปลงจากหม้อแปลงนะครับ จาก สองร้อยยี่สิบ มาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม นะครับเพื่อมาตัดต่อวงจรลูกลอยกับตัวโฟลว์สวิตช์นะครับ ให้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเมื่อเกิด เวลาที่เราไปซ่อมแซมก็จะไม่เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับผม นี่นะครับก็จะได้ในลักษณะนี้ลักษณะการทำงานก็เหมือนในคลิปก่อนก็นะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราตั้ง เวลาของตัว timer relay ไว้นะครับผม นะครับอ่าก็คือถ้าเราทำการ on นะครับผม on selector switch นะครับผมแล้วแล้วก็น้ำในแท้งของเราหมดนะครับผมลูกลอยของเราก็จะ ดิ่งหัวลงนะครับผมแล้วก็จะต่อวงจร นะครับก็จะต่อวงจรเส้นไฟเส้นนี้นะครับผม นะครับ มาป้อนเข้าตัวรีเลย์ นะครับ รีเลย์นี้นะครับชุดคอยนี้นะครับให้รีเลย์ทำงานนะครับผมแล้วก็ ให้ต่อหน้า contact นะครับผมถึงกันที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบที่เราเอาไฟสองร้อยยี่สิบมาป้อนเข้าชุด common ชุด contact ของตัวรีเลย์ นะครับก็จะจ่ายไฟเข้าไปที่ตัว timer relay timer relay ตัวนี้ก็จะ อ่า ก็คือเป็นหน้าสัมผัส เอ็น ซี นะครับผมอ่าเป็นหน้าสัมผัส เอ็น ซี ก็คือจะ สตาร์ท นะครับจะสตาร์ทให้แมกเนติกตัวนี้ทำงานเลยนะครับผม นะครับทำงานเลยนะครับแต่ว่าจะทำงานก็อยู่ที่ว่าเราตั้ง นะครับว่าเราตั้ง กี่วินาทีหรือกี่นาทีนะครับผมเพื่อนๆต้องไปสังเกตดูตอนที่เวลาที่เราสูบน้ำนะครับผม ในวงจรชุดนี้ก็คือเป็นวงจรที่เราสูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูง นะครับเราก็ต้องไปสังเกตว่าระยะเวลาที่น้ำเข้ามาในเส้นท่อแล้วมาดันตัวโฟลว์สวิตช์นี้อยู่ประมาณ กี่วินาทีนะครับผมแล้วก็เราก็ตั้ง ตัว timer relay ให้สัมพันธ์กันนะครับผม ที่จริงก็ไม่ไม่อาจไม่กี่วินาทีนะครับที่จริงนะครับผมอาจจะประมาณสิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีนี้อย่างนี้นะครับผม นะครับ ถ้า ไม่มีน้ำนะครับผมถ้าสมมติว่าไม่มีน้ำนะครับตัว timer relay นี่ก็จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งประมาณถ้าเราตั้งยี่สิบก็อยู่ที่ยี่สิบ ให้มอเตอร์นะครับ นะครับให้มอเตอร์ทำงานชุดนี้นะครับทำงานแมกเนติกมอเตอร์ทำงาน นะครับก็ยี่สิบวินาทีเหมือนกันนะครับผมถ้าไม่มีน้ำในระบบนะครับผมแต่ถ้า มีน้ำในระบบนะครับผมถ้าเราสูบน้ำขึ้นมานะครับถ้ามีน้ำในระบบปุ๊บมันก็จะมาดันตัว ใบพายของโฟลว์สวิตช์นะครับผม มาต่อวงจร นะครับมาต่อวงจรไฟนะครับให้ทำงานต่อเนื่องนะครับผมให้ทำงานต่อเนื่องจากการที่เราตั้งตัว timer relay ไว้นะครับผมก็จะทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนที่ แทงน้ำของเราเต็มนะครับผมถึงจะตัดวงจรอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้นะครับสวัสดีนะครับ